สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่สแตมนะครับในช่อง StampBrand Channel นะครับวันนี้พี่ก็จะมารับคำท้านะครับของ น้องนะฮะคนหนึ่งมาท้าพี่ว่าพี่แตมลองทานลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ดูสิคะ ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์คืออะไรเอาตามตรงพี่ไม่รู้เลยว่าคืออะไรตอนแรกพี่ก็ไป search หา YouTube ดู Google ก็เห็นยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับรีวิวเกี่ยวกับลูกอมไอ้ตัวเนี้ยว่ามันเป็นยังไงนะฮะก็เห็นแล้วมันแบบ มันจะรอดหรือว่ามันแบบดูรสชาติมันจะแย่มากๆหลายๆรสนะครับแล้วพี่ก็ได้ไปซื้อมาแล้วนะฮะวันนี้พี่ไปซื้อที่ร้านชวามานะครับพอดีว่าแวะไปซื้อสกุชชี่ใหม่ด้วยน้องก็ได้ลูกอมตัวนี้ติดมานะครับเป็น Harry Potter Bertie Bott ใช่ Bertie Bott Bean นะครับเป็นลูกอม Harry Potter เนาะซึ่งเป็นลูกอมของทาง Warner Bros นะครับที่ทำขึ้นนะฮะจากข้างหลังก็จะมีรสเยอะมากๆเลยน้องๆคือพี่ตกใจมากคือกล่องหนึ่งมีมาเป็น10รสอะไรเงี้ยก็รสที่เขาบอกไว้นะก็จะมีรส banana หรือว่ารสกล้วยนะครับมีรส black pepper รสพริกไทยดำรสบลูเบอร์รี่นะครับรส booger ขี้มูกเนี่ยเหรอ มันเอามาทำเป็นลูกอมได้ยังไงแล้วก็รส candy floss หรือไฟใหม่นะฮะรสเชอร์รี่นะครับรส cinnamon รส cinnamon นี่ก็น่าจะอบเชยเนาะแล้วก็รส dirt นะครับก็คือรสขี้ดินขี้ทรายสิ่งสกปรก โหมัน จะกินได้จริงเหรอมีความแบบขนลุกไม่กล้ากินแล้วรส earthworm นะครับหรือว่ารสหนอนไส้เดือน เนาะแล้วก็รส earwax นะฮะรส grass รสหญ้าก็มี green apple นะครับ green apple รสมัชเมลโล่เออยังชั่วหน่อยรสนี้ยังพอกินกันได้แล้วก็รส rotten egg หรือว่าไข่เน่ารส sausage รสไส้กรอกรสเลมอนมะนาวนะฮะรส soap สบู่ tutti frutti ได้แต่ผลไม้รวมใช่แล้วก็รส vomit แล้วก็รส watermelon นะฮะก็20รสมากแต่เราไม่รู้ว่าในกล่องนี้เราจะได้รสอะไรมาบ้างนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเราจะไปเริ่มรีวิวการกินลูกอม Bertie Bott นะครับแฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะรอดหรือเปล่าวะกู เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยแล้วกันสีขาวนะครับนี่มันจะเป็นเม็ดสีขาวนะเริ่มจากเม็ดแรกนะสีขาวเขาบอกไปว่าเป็นรส soap หรือว่ารสสบู่ เอาจริงดิเปิดมาก็รสสบู่จริงดิเอาเป็นว่าเราก็จะมาลองกินกันนะว่าจะเป็นยังไง มันก็ไม่ได้แย่หรอกนี่มันก็หวานๆอร่อยเนาะมันหวานๆแต่มันแค่แบบรู้สึกว่าเหมือนกลืนสบู่เข้าไปอย่างเงี้ยเอาน้ำสบู่เทเข้าปากผสมกับน้ำตาลอะไรเงี้ย โอเครสต่อไปฮะว่าเป็นรสอะไรดูก่อนขอกินรส basic basic บ้างเถอะอันนี้ที่มองดูน่าจะเป็นรสเชอร์รี่นะครับ เรามาชิมรสเชอร์รี่กันดูก่อนเป็นไง ไม่ใช่เชอร์รี่นี่นะมันคือรสอบเชยไม่ใช่รสเชอร์รี่พูดผิดไม่ work ไม่ work เราจะมาดูรสต่อไปนะฮะจากที่มองน่าจะเป็นรส ขี้มูกนะฮะ booger ลองชิมกันดีกว่าว่ารสขี้มูกเป็นยังไง โหมีความ hardcore สุด อร่อยนะ อร่อยกว่ารสที่ผ่านมาเยอะเลยน้องรสขี้มูก ต่อไปนะครับก็จะเป็นรสอะไรรสดีอ่ะ มีความสนุกในการเลือกรสมากมีความ hardcore รสนี้เลยละกันนะฮะต่อไปเราก็จะมาลองรสพริกไทยดำนะครับรสพริกไทยดำเป็นยังไงนะฮะ กลิ่นพริกไทยดำแบบขึ้นจมูกเลยน้อง เพราะรสบ้านเรากินพริกไทยบ่อยก็เลยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่กลิ่นมันขึ้นจมูกมากโอเคฮะต่อไปนะฮะก็จะเป็นรสอันนี้นะฮะน่าจะเป็นรสมะนาวอ่ะ
ยังทุเรศ
ไม่ใช่มะนาวมันเป็นไข่เน่า โอ้ยรสนี้ไม่ไหวอ่ะแม่ไม่ไหวเลย อ๋อ ทำไม hardcore อย่างนี้รสนี้ต่อเลยเนาะไข่เน่าโคตรติดปากอ่ะ ขี้ดินอ่ะรสขี้ดินอ่ะ โอ้โหรส hardcore ไปปะนี่น่าจะเป็นรสไส้กรอกนะเผื่อจะดีขึ้นลองกินรสไส้กรอกก่อน ได้หมดก็ไม่สดชื่นรอบนี้โอ้ อุ้ย รสนี้นะเผื่อจะดีขึ้นคือเอาตามตรงแยกในเม็ดกับกล่องไม่ออกเลยว่าไหนรสไหน บอกไม่ถูกเป็นรสอะไรอะ เอาตามตรงเชื่อหลังกล่องไม่ได้แล้วว่าเป็นรสอะไรเนี่ยตอนเนี้ย เราไปกันไม่ได้ ขอกินรสสายไหมหน่อยนะหวังว่าคงเป็นสายไหมของเราที่จะช่วยชีวิตของเราได้นะ ล้าง ฟิน ช่วยชีวิต พี่ได้แล้วรสสายไหมของพี่ไม่ไหวตั้งแต่เจอไข่เน่าเมื่อกี้แล้วพี่แบบดีนะมันมีเม็ดเดียวอะ นึกว่ารสมะนาวคือทำสีใกล้เคียงกันมากเลยอะ สายไหมของพี่ช่วยชีวิตพี่ไว้แล้ว ปิดกรุนะฮะกับลูกอมแฮร์รี่นะครับวันนี้พี่ก็ได้ลองทานไปแล้วก็รสชาติก็เอาตามตรงแย่สุดก็คือไข่เน่าอันต่อไปรสตีกันหมดไม่ว่ารสขี้มูกรสยาอะไรมันแบบรสขี้ดินเนี้ยสุดจะทนมากๆเลยน้องก็สำหรับพี่พี่บายโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับกับการรีวิวลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับก็ยังไงก็ลาไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปต่อไปนะครับยังไงถ้ามีคำท้าอะไรอยากท้าพี่ก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวพี่จะไปอ่านเนาะไหนที่แบบมันน่าทำน่าลองเดี๋ยวพี่ก็จะมาทำนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละกันนะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ